สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแบมเช่นเคยนะคะ ที่ร้านปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีเขตหนองจอกนะคะ วันนี้แบมจะพามาชมเป็นรถเก๋งกันบ้างนะคะ คันนี้เป็น Toyota Yaris 1.2 นะคะ Sport Premium เป็นตัว ATIV นะคะ รถปี 2020 ใหม่ๆ สวยๆ เลยนะคะ ราคาคันนี้นะคะตั้งขายอยู่ที่ 519,000 บาทนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะผ่อนได้สูงสุด 7 ปี ดอกเบี้ย เริ่มต้น 2.99 นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแบมพาไปชมกันเลยดีกว่า คันนี้นะคะเป็นสีขาวมุกนะคะ สวยๆ แท้เดิมโรงงานเลย เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มี Daytime นะคะ ไฟ Daylight Daytime Running Light นะคะ ลูกค้า ไฟตัดหมอกคู่หน้า กระจังหน้าสีดำเงานะคะ สีดำ piano black ตัดกับสีขาวของตัวรถสวยโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ ล้อแม็กอัลลอยเดิมโรงงานนะคะ คันนี้สวยๆเลย ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาครบนะคะ ภายนอกสวยเดิมๆเลยนะคะ คันนี้สีเดิมแท้โรงงาน สภาพใหม่กริบ น่าใช้งานมากๆ ลูกค้าท่านใดมองหาอยู่แนะนำเลยนะคะ ผ่อน 74 งวด 84 งวด ประมาณ 10,000 นะคะ 10,000 นิดๆนะคะ 9,000 10,000 ประมาณนี้นะคะ ลูกค้า ข้างหลังก็มีชุดแต่งติดสปอยเลอร์มาด้วย ภายในนะคะ มาชมภายในกันบ้าง คันนี้กระจกปรับไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ ปุ่ม Engine Start Stop นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สวยๆเลย เบาะหนังสีดำ แอร์แบ็ก 7 ใบนะคะ รถคันเล็กๆอย่างนี้ นี่ภายในสวยๆเลยนะคะ แอร์ออโต้ วิทยุ CD MP3 ใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ รับดอกเบี้ยพิเศษไปเลย นี่ภายในห้องผู้โดยสาร สวยๆเดิมๆ น่าใช้งานมากนะคะ สภาพสมบูรณ์มากๆ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามแบมเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0942851746 นะคะ หรือแอดไลน์ได้เลยที่เบอร์นะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้แบมขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนฝากลูกค้าติดตามชมกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ